อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคปลายหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เรื่อง ลักษณะของผู้มีความเพียรสี่อริยบถ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุเดินอยู่ถ้าเกิดมีกามวิตกหรือพยาบาทวิตก หรือวิหิงสาวิตกขึ้นมา และภิกษุนั้นก็ไม่รับเอาวิตกเหล่านั้นไว้ แต่สละทิ้งไปถ่ายถอนออกทำให้สิ้นสุดลงไปจนไม่มีเหลือ ภิกษุที่เป็นเช่นนี้แม้เดินอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลส รู้สึกกลัวต่อกิเลสเป็นผู้ปรารภความเพียรอุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิด ภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุยืนอยู่ถ้าเกิดมีกามวิตกหรือพยาบาทวิตก หรือวิหิงสาวิตกขึ้นมา และภิกษุนั้นก็ไม่รับเอาวิตกเหล่านั้นไว้แต่สละทิ้งไปถ่ายถอนออกทำให้สิ้นสุดลงไปจนไม่มีเหลือ ภิกษุที่เป็นเช่นนี้แม้ยืนอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลส รู้สึกกลัวต่อกิเลสเป็นผู้ปรารภความเพียรอุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิด ภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุนั่งอยู่ถ้าเกิดมีกามวิตก หรือพยาบาทวิตก หรือวิหิงสาวิตกขึ้นมา และภิกษุนั้นก็ไม่รับเอาวิตกเหล่านั้นไว้แต่สละทิ้งไปถ่ายถอนออกทำให้สิ้นสุดลงไป จนไม่มีเหลือ ภิกษุที่เป็นเช่นนี้แม้นั่งอยู่ก็เรียกว่า เป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลส รู้สึกกลัวต่อกิเลสเป็นผู้ปรารภความเพียร อุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิด ภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุนอนตื่นอยู่ถ้าเกิดมีกามวิตกหรือพยาบาทวิตก หรือวิหิงสาวิตกขึ้นมา และภิกษุนั้นก็ไม่รับเอาวิตกเหล่านั้นไว้แต่สละทิ้งไปถ่ายถอนออกทำให้สิ้นสุดลงไปจนไม่มีเหลือภิกษุที่เป็นเช่นนี้แม้นอนตื่นอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลส รู้สึกกลัวต่อกิเลสเป็นผู้ปรารภความเพียรอุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิดเอวัง
อันนี้ท่านแสดงให้เห็น ถึงว่าบุคคลใดก็ตาม ถ้ามาทำความเพียรทางจิต ด้วยการพยายามไถ่ถอน สลัดทิ้งไปไม่รับเอาซึ่งความคิดในทางกามในทางพยาบาทในทางเบียดเบียน อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถยืนเดินนั่ง หรือนอนก็ตาม ก็ชื่อว่าเป็นผู้ทำความเพียรอยู่ตลอดเวลา ถึงว่าเป็นความเพียรทางจิต เราจะอยู่อิริยาบถไหนก็ได้ ในอิริยาบถนอนท่านก็เรียกว่านอนตื่นอยู่ ไม่ใช่นอนหลับ ขณะที่นอนตื่นนอนเล่นอยู่ในอิริยาบถนอน เกิดความคิดในทางการพยาบาทเบียดเบียนขึ้นมา บุคคลนั้นก็พยายามทิ้งความคิดนั้นออกไป ถ่ายถอนไปทำให้สิ้นสุดลงไป ก็ชื่อว่า เขามีความรู้ตัว มีความเพียรเผากิเลสอยู่ตลอดเวลา ลักษณะเดียวกันกับที่เรานั่งสมาธิเมื่อสักครู่นี้ เกิดความคิด อะไรขึ้นมานะก็ให้พยายามทิ้งความคิดนั้นไป อย่าไปเพลินกับความคิด แต่ในบางครั้งเราฝึกใหม่ๆเรายังทิ้งในทุกๆความคิดไม่ได้ ท่านก็ให้พยายาม ทิ้งความคิดที่เป็นอกุศลก่อน ก็คือความคิดที่พยาบาทเบียดเบียน ความคิดในทางยินดีก็ตาม ยินดีในทางอายตนะของกาย ตาเห็นรูป หูฟังเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นลิ้มรส กายสัมผัสถูกต้อง เกิดความยินดีขึ้นมาแล้วก็ให้พยายาม ไม่เพลินกับความยินดี พยายามตั้งไว้ซึ่ง กายคตาสติ นี่ก็ชื่อว่าเราทำความเพียรอยู่ตลอด จริงๆแล้วการทำความเพียรจึงไม่จำกัดสถานที่ ไม่จำกัดเวลา ไม่จำกัดเรื่องของบุคคลจะเป็น ชาติชั้นวรรณะใดก็ได้ ไม่จำกัดการแต่งกาย จะห่มจีวร จะใส่เสื้อผ้าอย่างฆราวาส ก็ชื่อว่าเป็นผู้ทำความเพียรได้ ถ้าจิตเราปรารภความเพียรอยู่ตลอด ท่านจึงว่าผู้เป็นพระอริยบุคคลสามารถเป็นได้ทั้งในเพศฆราวาสและก็เพศบรรพชิตเหมือนกัน เป็น เป็นกันที่จิต จิตเป็นอริยบุคคล ส่วนกายนี้ท่านบอกว่าเป็นกรรมเก่า อันเธอทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ เป็นกรรมเก่าที่เราต้องรับไป แม้เป็นพระอรหันต์ก็ยังต้องรับ กรรมเก่าตรงนี้ เช่นพระโมคคัลลานะ เป็นพระอรหันต์ผู้เลิศทางด้านฤทธิ์ก็ตาม ก็ยังถูกโจรทุบตีตาย อันนี้ก็เป็นบุพกรรมเก่าของท่านแต่ความเป็นพระอรหันต์นั้นเป็นที่ดวงจิต จิตท่านพ้นจากความเป็นรูปเป็นเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ท่านไม่ ข้องแวะไม่ยึดติดกับธรรมชาติที่เกิดที่ตายเหล่านี้ ธรรมชาติที่เกิดที่ตายก็จึงเป็นธรรมชาติที่เกิดตายไป แต่จิตของท่านเข้าถึงธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตายไม่เกิดไม่ดับคือวิมุตติหรือนิพพาน ท่านก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือความเพียรของเรา ให้มุ่งลงที่จิต ตัวความรู้สึก ตัวอารมณ์ที่มาสัมผัสมากระทบจิตเกิดการรับรู้ขึ้นก็ให้พยายามละความเพลินในอารมณ์ในการรับรู้นั้นๆแล้วพยายาม ตั้งไว้ซึ่งความเป็นปัจจุบันรู้อยู่กับงานที่ทำในปัจจุบันหรือรู้อยู่กับลมหายใจหรือการเคลื่อนไหวอิริยาบถของเรา นี่ก็ชื่อว่าเราปฏิบัติตรง ตามทางที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสอนเอาไว้